ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา
Over these decades,
ผู้คน พูดถึงฉันสิ่งต่างๆมากมาย
many things people said about me, concerning me,
เกี่ยวกับฉัน ฉัน ไม่รู้เลยว่า
I never knew what they were talking about.
พวกเขา กำลังพูดถึงเรื่องอะไร ฉันไม่ มีเวลา
I don't have enough time to
พอ ที่จะไปบ้าน
go around to every house and say, please, this is not true, that's not true.
ทุกหลังและพูดว่า ได้โปรด นี่มันไม่เป็น ความจริง มันไม่จริง เพราะฉัน
Because I really also could not care less.
ก็ไม่สนใจมันเลยจริงๆ ฉันปล่อยให้ทุกอย่าง
I leave it all in God's hands.
อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและผู้คน
And the people, whoever did wrong to me,
ใครก็ตามที่ทำผิดต่อฉัน
and the heaven court will take care of them.
ศาลแห่ง สวรรค์จะจัดการ พวกเขา
I saw some of them in very bad shape down there,
ฉันเห็นพวก เขาบางคนอยู่ในสภาพที่แย่ มากข้างล่างนั่น
and I wanted to put my hand out to touch them, but the
ใน นรก และฉันก็ อยากจะยื่นมือ ของฉันไปสัมผัสพวก เขาแต่พลังแห่งกรรมกลับพัดพาพวกเขากระเด็นไปอีกทิศ
karma force just moved them away in the other direction. I can't keep chasing them forever.
ฉันไม่สามารถเฝ้าไล่ตามพวก เขาได้ตลอด
So each one of the beings, of the humans, has to
ไปดังนั้นแต่ละสรรพ ชีวิตมนุษย์ แต่ละคน
take care of themselves,
ต้องดูแลตัวเอง
has to
ต้องดูแล
nourish
และปกป้องมาตรฐานทางศีลธรรมของตนเอง
and protect their own moral standard. I can only remind them, but I can't do it for them.
ฉัน ทำได้เพียงเตือน พวกเขาเท่านั้น แต่ฉันไม่สามารถทำแทนพวกเขา ได้
This guy is forbidden to use my name or my style, anything in any way at all.
ชายคนนี้เจินตั้ม ถูกห้ามไม่ให้ใช้ ชื่อหรือ สไตล์ของฉัน ไม่ว่าจะด้วยวิธี ใดก็ตามแม้จะพูดเป็นนัย
Even hinting at it, like
เช่นพระมารดามหาสมุทรหรืออะไร
Mother Ocean or whatever like that. My name is Ching Hai, meaning pure ocean.
ทำนองนั้น ชื่อของฉันคือ ชิงไห่แปลว่า มหาสมุทรอันบริสุทธิ์
Don't try to hint around
อย่าพยายามบอกเป็น นัยเพียงเพื่อให้ได้
just to get my blessing.
พระพรจากฉัน
There's no such blessing to go into that
ไม่มีพระพร ใดที่จะเข้าไปในปีศาจตัวนั้น
demon
ที่พยายามหัก
who's just trying to
เหผู้คนจากเส้นทางที่ถูกต้อง
distract people from the right path and drag them into
และลากพวกเขา เข้าสู่อาณาจักร ปีศาจ
demon's realm in order to use them as slaves.
เพื่อใช้พวกเขาเป็นทาส
And he even will not treat them well, punish them for any little thing that they cannot do well.
และเขาไ ม่ได้ปฏิบัติ ต่อพวกเขา อย่างดีด้วยซ้ำลงโทษพวก เขาในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาทำได้ไม่ดีด้วยซ้ำ
So this is terrible.
สิ่งนี้มันเลว ร้ายมาก
That's why God told me
นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าบอก
the world people have to know.
ฉันว่าชาวโลกต้องรู้เป็นคำ
His exact words.
พูดคำต่อคำของ พระองค์ถ้าฉัน
If I lie to you here about this, God will punish me in hell forever.
โกหกคุณที่นี่เกี่ยว กับเรื่องนี้พระเจ้าจะ ลงโทษฉันในนรก ตลอดไป
I'm telling you.
ฉันขอบอก คุณ ฉันไม่
I don't dare because I know the inner world.
กล้า เพราะฉัน รู้จักโลกภายใน ฉันรู้จักโลก
I know the universal world.
จักรวาล
I don't dare do anything that God doesn't allow, or my highest self,
ฉันไม่กล้าทำอะไร ที่ พระเจ้าไม่ทรงอนุญาต หรือตัวตนที่สูงที่สุดของฉันอาจารย์จะต้องอนุญาตฉัน
the master, has to allow me in order
ที่จะทำอะไรก็ตาม
to do anything.
แม้ว่าพระเจ้าตรัสให้
Even though God told me already to tell you, I asked again and again.
ฉันบอกคุณแล้วแต่ ฉันก็ยังถามซ้ำแล้วซ้ำอีก
<laughs>
ในที่สุด
Then finally he said the
พระองค์ตรัสว่าชาวโลกต้องรู้
world people have to know. So I'm here sitting in a dim light and
ฉันจึงมา อยู่ที่นี่ นั่งท่ามกลาง แสงสลัวๆ
trying to
และ พยายามบอกคุณอย่าง
tell you
สุดใจว่า
with all my heart that I'm very sorry
ฉันเสียใจด้วยจริงๆสำหรับ วิธีใดๆ
for any way that they abuse you
ที่พวกเขา ทำร้ายคุณ หรือที่พวกเขาเอาพลังงานคุณ
or that they take your energy, do anything wrong to you.
ไปทำอะไรก็ตามที่ผิดต่อคุณ ถ้าพวกเขา
If they even harm you in the darkness of the night,
ทำร้ายคุณด้วยในความมืดมิดยามค่ำคืน ฉันเสียใจ
I'm sorry.
ฉันได้รับแจ้งทั้งหมดนั้น
I'm told all that,
มาแต่ฉัน
but I don't have any
ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะแสดงให้ คุณเห็นยกเว้นสิ่งที่เขา
evidence to show you except those that he wore, those that he talked, and that
ใส่ สิ่งที่เขาพูด และที่เขาร้องเพลง และ ทั้งหมดนั่น
he sings and all that. And
โอ้ พระเจ้าเขาแสดงได้ดี
oh my God, he really acted so well, the demon.
มากจริงๆเจ้าปีศาจ ถ้าฉันมีลูกศิษย์การละครอย่างนั้น
If I had such theatrical disciple like that,
ฉันจะละอายใจมาก
I would be so ashamed, so embarrassed not to talk about him being my successor.
อับอายมาก ไม่ต้องพูดถึงเขา กับการเป็นผู้สืบทอดของฉัน คุณก็รู้ว่าฉันมีรสนิยม
You know, I have better taste than that.
ดีกว่านั้น ดัง นั้นฉันเดาว่า
So I guess you understand.
คุณเข้าใจ
I'm just worried about other people, whoever
ฉันแค่ เป็นห่วงคน อื่นๆ ใครก็ตามที่ติดตามปีศาจเหล่า
follows these demons and might be harmed in some way.
นี้ และอาจได้ รับอันตรายทางใดทางหนึ่ง
I have been praying for to be protected.
ฉันได้ อธิษฐานให้ทุกคนได้รับการคุ้มครอง
If you really don't listen and follow the demon, then there's not much I can do either.
ถ้าคุณไม่ ฟังจริงๆและ ติดตามปีศาจ มันก็ไม่มีอะไรมาก นักที่ฉันทำได้
I can only pray for you
ฉันทำได้ แค่อธิษฐานให้คุณเท่านั้น เพราะมันคือชีวิต
because
คุณ
it's your life,
วิญญาณคุณ
your soul,
การหลุดพ้นของคุณ
your liberation, your enlightenment.
การรู้แจ้งของคุณ
So if you want to rise up to a better standard and be more enlightened,
ดังนั้น หากคุณต้องการขึ้นไป สู่มาตรฐานที่ดีขึ้น และรู้แจ้งมาก ขึ้น
then you can choose.
คุณสามารถ เลือกได้
But not this guy, not Chan Tam.
แต่ไม่ใช่คนนี้
Oh, he's a demon.
ไม่ใช่เจินตัม
He's not real.
เขาเป็นปีศาจเขาไม่ใช่ของ
Okay?
จริง
Since he came in already.
ตั้งแต่เขาเข้ามาแล้ว
First, he was my monk
ตอนแรกเขาเป็นพระผู้พำนักของฉัน
resident. And then he lied to me.
และเขาก็ โกหกฉัน เขาบอกว่าเขาป่วยมาก
He said he was very sick.
เขามีโรค ที่สืบทอดมาจาก
He has a disease that is inherited from family DNA
DNA ของ ครอบครัว และไม่ สามารถรักษาให้หายขาด
and cannot be cured.
ได้ฉันจึง
So I believed him.
เชื่อเขา
So he said he didn't want to stay anymore.
เขา บอกว่าเขาไม่อยากอยู่ต่อแล้ว
He go.
เ ขาจะไป
I said, okay then,
ฉันพูดว่าโอเค
be well. If there's anything
ขอให้หายดี หากมีสิ่งใดที่
you need,
คุณต้องการฉันจะให้
I will give it to you.
มันแก่คุณ
You need some money for medicine or something, let me know.
หากคุณต้องการ เงินสำหรับค่ายาหรืออะไร บอกฉันด้วยและครั้ง
And the last time I saw him,
สุดท้ายที่ฉันเห็นเขา
he was with his wife and a son.
เขาอยู่กับ ภรรยาและ ลูกชายคนหนึ่ง ภรรยาของเขามักจะผลักดันเขาให้อุ้ม
Always his wife pushed him to hold the son,
ลูกชาย
to push right in front of my face.
เพื่อผลักมาตรงหน้า ฉัน
That's how I remember him.
ฉันจำเขาได้อย่าง นั้น
I didn't know his name was Trần Tâm either.
ฉันไม่รู้ว่าชื่อของเขาคือเจินตันด้วยซ้ำ
They told me his name is Term.
พวกเขาบอกฉันว่าชื่อของ เขา
Term, you know, like the word pineapple
คือเทอมเทอม เหมือนคำว่าสับปะรดในภาษาเอาหลักเวียดนาม
in Aulacese, Vietnamese.
ดัง นั้น
So the genetic sickness that he had, really is named
การป่วยทางพันธุกรรม ที่เขาเป็นจริง ๆ มันชื่อว่าฮอร์โมน
hormones.
เราเดาได้
You can guess. And so many years, since 20-something years, I never heard of him.
และหลาย ปีที่ผ่านมาตั้ง20 กว่าปีฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเขา
I
เลย
don't remember him at all.
ฉันจำเขาไม่ได้เลย
Just recently, somebody told me, and then I even wrote him a letter, say, don't do this.
แค่เมื่อ เร็วๆ นี้มีคนบอก ฉันแล้วฉันยัง เขียนจดหมายถึงเขา บอกว่า
You don't have enough power.
อย่าทำแบบนี้ คุณมีพลังไม่
You'll be dragged down,
พอคุณจะถูก ลากลงมา
and the people who follow you
และคนที่ติดตาม คุณจะถูกลาก
will be also dragged down.
ลงมาด้วย
Let them be.
ปล่อยพวกเขาไว้ นี่เป็นบาปร้ายแรงมากที่คุณกำลังทำ
This is a very bad sin that you're doing.
อยู่
Even if he's a real human, not a demon,
แม้ว่า ถ้าเขาเป็น มนุษย์จริงไม่ใช่ ปีศาจและแม้ว่าเขาจะเข้าใจผิด
and even if he's mistaken
หรือมีใครสักคนเปลี่ยนการบรรยายของฉัน
or somebody alter my talk or falsified my statement, or someone told him something
หรือปลอมแปลงคำ พูดของฉัน หรือใครสักคนบอกเขาบางสิ่ง ว่าเขาเป็นผู้สืบทอดของฉัน
that he is my successor. But
แต่หลังจากเขาได้รับ
after he received my letter,
จดหมายของฉัน
he should have known that it's not true.
เขาควร รู้ แล้วว่ามันไม่จริงเขาควรจะเปลี่ยน
He should have changed, plus apologized already.
และขอโทษแล้ว
But he didn't.
แต่เขาไม่เปลี่ยน
So that means he really wanted to cheat people,
นั่น หมายความ ว่าเขาต้องการหลอกลวงผู้คนจริงๆ
to delude
ล่อลวงผู้บริสุทธิ์และผู้มีศรัทธาที่อ่อนแอด้วยจุด
the innocent and vulnerable faithful for his lowly purpose,
ประสงค์อันต่ำต้อยของเขา ใช้สถานะของฉันล่อลวงผู้อื่นให้เข้า
using my status to lure others into his group for fame and gain,
ร่วมกลุ่มของเขาเพื่อชื่อ เสียงและผลประโยชน์ภายนอก
outwardly
แกล้งทำเป็นพระ และแสดงเก่ง
pretending to be a monk and acting well to cover up his demonic
เพื่อ ปกปิดตัวตนปีศาจของ เขา
Not that he did not receive the letter.
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รับ จดหมายนั้นเขา
He received the letter, and his
ได้รับจดหมายนั้น และคนที่เรียกว่าผู้ช่วยของเขา
so-called assistant answer
ตอบกลุ่มของฉัน
my group who helped me to
คนที่ช่วยฉันส่งจดหมาย
deliver the letter.
เขาพูดว่า
He said,
เขาก็เหมือนกัน
he's the same,
เหมือนฉันอะไรประมาณนั้น
<laughs> like me, something like that. He's doing the same.
เขากำลังทำสิ่ง เดียวกัน
Yeah, it looks from the outside maybe similar, but it's all empty.
มันดูจากภายนอกอาจจะคล้ายกัน แต่ มันว่างเปล่าหมด
He doesn't have the power to bless people.
เขาไม่มีพลังที่ จะอวยพรผู้คน เขามีพลังปีศาจแบบนี้ซึ่งดูดพลังงานของ
He has this demonic kind of force
ผู้คน
which sucks people energy, deludes and seduces them into believing in him
หลอกลวง ล่อลวง ให้พวกเขาเชื่อ ในตัวเขา
and giving him money, giving him their body, giving him
และให้เงินแก่เขา ให้ร่างกายแก่ เขา ให้ทุกสิ่งที่เขาต้องการ
whatever he wants,
แม้แต่ในความมืด
even in the darkness behind others' back and sight.
ลับหลัง และพ้นสายตาผู้คน ฉัน บอกคุณทุกอย่างที่
I tell you, whatever I saw clearly.
ฉันเห็นชัดเจน
I'd also be too ashamed to put it into more words.
ฉันเอง ก็ละอายใจเกิน ไป ที่จะพูดออกมา มากกว่านี้
Maybe one day it all will come to light.
อาจจะวันหนึ่ง มันจะถูกเปิดโปงออกมา
The real monk would not touch any nuns
พระที่แท้จริงจะไม่แตะต้องแม่ชีคน ใด และจะไม่บังคับให้ผู้ติดตามของเขาใ
and would not force his followers to give him a lot of money through his own
ห้เงินแก่เขา จำนวนมาก ผ่านพระของเขาเอง
monks.
และพวก เขาก็บ่นเรื่อง
And they even complained about it openly
นี้อย่างเปิดเผยในการบรรยาย
in one of his talks.
ครั้ง หนึ่งของเขาด้วย ฉันไม่ ได้สนใจ
I wasn't interested.
นิ้วของ ฉันแค่เผลอกด
I just accidentally pushed my finger and then <laughs> it went there.
ไป โดยไม่ได้ตั้งใจ
And then I heard a
แล้วมัน ก็ไปตรงนั้น แล้วฉันก็ได้ยินผู้หญิงคนนั้นบ่นว่า
woman complain, if he said that money is just paper, then why does he let his monks become so greedy and always
ถ้าเขาบอกว่าเงินเป็นแค่ กระดาษ แล้วทำไมเขาถึงปล่อยให้ พระของเขาโลภมาก และขอ เงินจากพวกเขา
ask him for money, something like that.
ตลอด อะไรแบบ นั้นฉันปิดมัน
I shut it after he brushed this subject aside
ไปหลังจากที่เขาปัดเรื่องนี้ทิ้งไป โดยมีข้อแก้ตัว
with excuses as if it's no big deal.
ราวกับ ว่ามันไม่ใช่ เรื่องใหญ่อะไร
I'm telling you all this,
ฉันกำลัง บอกคุณทั้งหมดนี้ โดยตระหนัก
being aware of its disadvantage, and it's like free advertising for him,
ถึงข้อเสียของมัน และเหมือนกับ การโฆษณาฟรีให้ เขา แต่ ฉันต้องทำคุณอาจ
but I have to. You probably can find it better than me.
หามันได้ดีกว่าฉัน
I don't know how to replace it.
ฉันไม่รู้ว่าจะสืบค้นมันยังไง
I have no idea about all this high tech.
ฉันไม่รู้เรื่อง ไฮเทคทั้งหมดนี้ ถ้าฉันทำมันหายไป
If I lost that, then I lost it.
ฉันก็ ทำมันหายไปฉันไม่รู้
I don't know how to retrieve it, but I'm sure you can.
ว่าจะเรียกมัน คืนมาได้อย่างไรแต่ฉันแน่ใจว่าคุณทำได้
On YouTube,
บน YouTube
all of you have high-tech talents.
คุณทุกคนมีความสามารถไฮเทค
I don't have any.
ฉันไม่มีเลย
I can only do the Supreme Master Television, which is already arranged and prepared for me.
ฉันทำได้ เพียงโทรทัศน์ Supreme Master ซึ่งได้รับการจัดเตรียมไว้พร้อมสำหรับฉันแล้วเท่านั้น อะไร อื่นฉันไม่รู้วิธี
Anything more, I don't know how. I can't even write emails.
ฉันไม่สามารถเขียนอีเมลได้ด้วยซ้ำฉันไม่มีอีเมลฉันไม่รู้วิธี
I don't have an email. I don't know how.
ฉันไม่รู้วิธี LINE แอปพลิเคชันสื่อสาร
I don't even know how to lie. One time in Taiwan, they taught me how.
ครั้ง หนึ่งที่ไต้หวันฟอร์โมซา พวกเขาสอนฉัน
And I lied just to test a few times, and then I didn't use it.
ว่าทำอย่างไร และฉันไลน์ เพียงเพื่อทดสอบ 2-3 ครั้ง และฉันก็ไม่ได้ใช้มันปกติ
I normally prefer to talk directly
ฉันชอบพูดคุยโดยตรงมากกว่า
so the person can answer directly
เพื่อที่บุคคลนั้นสามารถตอบได้โดยตรงและคุณสามารถ
and you can hear each other,
ได้ยินซึ่งกันและกันเป็น
it's more friendly. I don't know how to lie and stuff.
กันเองมากกว่าฉันไม่รู้ วิธีใช้งาน
I don't use it, so I don't know how.
ไลน์ฉันไม่ได้ ใช้มัน
Up to now, I still don't know how to lie or
ฉัน เลยไม่รู้วิธี ถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าไลน์หรือ
anything. And in recent years, they have new phone for me,
อะไรทำงาน ยังไงในช่วงไม่กี่ปี ที่ผ่านมา
and I don't know how to even text.
พวกเขามีโทรศัพท์ใหม่ให้ ฉัน และฉันไม่รู้
Before, I had the other phone and I could text
ว่าจะส่งข้อความยังไงด้วยซ้ำ เมื่อก่อนฉันมี
sometimes, but now I don't even know how to text.
โทรศัพท์อีกเครื่องและฉันก็ส่งข้อความเป็นบาง ครั้งได้แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้วิธีส่งข้อความด้วยซ้ำ
So any of you,
ดังนั้นพวกคุณคนใดที่เรียกว่าเป็นคนของฉัน
my so-called people or outside,
หรือคนภายนอกที่ไม่ใช่ลูก
not disciples, can find it easily
ศิษย์ สามารถหามันได้ อย่างง่ายดายที่ผู้คนบ่น
that people complain.
ครอบครัวของฉันทั้งหมด
Nhưng cả gia đình tôi
ติดตามคุณตามที่ฉัน
đều tu theo Ngài,
ทราบ
theo những gì tôi được
จากสิ่งที่สมาชิกในครอบครัวของฉันได้แบ่งปันคุณ คุณไม่เคยใส่ใจเรื่องเงินและวัตถุสิ่งของตลอดเวลามานี้ ทุกครั้งที่มีผู้นั่งสมาธิมายังศูนย์ปฏิบัติธรรม ถ้าใครมอบเงินเพื่อสนับสนุนคุณ คุณจะไม่ยอมรับมัน ในสายตาของคุณ เงินก็เหมือนกับกระดาษแผ่นหนึ่ง แม้บางครั้งเมื่อใดที่ไม่มีแม้แต่เซนเดียว ในกระเป๋าของคุณ คุณยังคงอยู่อย่างพอใจอย่างเงียบๆ คุณขอให้พวกเขามอบเงินให้กับผู้จัดงานของคุณ หรือพระภิกษุของคุณเก็บไว้และใช้ในงานพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นสักพักศิษย์ของคุณก็เริ่มโลภ
Cũng mở lòng tham lam, họ nắm tất cả mọi thứ.
พวกเขาเอาทุกอย่าง
Tôi xin hỏi Ngài, những trường hợp nêu trên chắc Ngài đều biết trước sẽ xảy ra, đúng không ạ?
ฉันอยากจะ ถามว่า คุณรู้ล่วงหน้าว่าสิ่ง เหล่านี้จะเกิด ขึ้น ไม่ใช่ หรือ
Nếu Ngài đã biết
ถ้ารู้แล้วจะทำไม
thì tại sao lại để cho học trò của Ngài rơi vào tội nhân thiên cổ, khơi dậy tấm lòng tham lam,
ให้ นักเรียนของคุณ กลายเป็น คนบาปชั่วนิรันดร์ ปลุกเร้า ความโลภของพวกเขา เพลิดเพลินกับ วัตถุ ดำรง ชีวิตอยู่บนเ
sống trên mồ hôi nước mắt
งินที่หามา อย่างยากลำบาก
của những người mộ đạo?
ของผู้ศรัทธา พวกเขามาหาคุณด้วยศรัทธาและรักคุณ พวกเขาจึงไม่ลังเลเลยที่จะบริจาคเงินและมอบสิ่งของให้กับคุณ แต่สุดท้ายพวกเขาก็เป็นผู้ถูกเอารัดเอาเปรียบโดยนักเรียนของคุณ ผู้มีนิสัยชอบบงการ
Ích kỷ chiếm lấy.
โลภและเห็นแก่ตัว เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะคุณไม่ได้เคร่งครัดกับพระภิกษุของคุณ ปล่อยให้พวกเขาถูกล่อลวงด้วยสิ่งของที่เป็นวัตถุ และสะดุดล้มลง หากจดหมายของฉันเป็นการไม่สุภาพใดๆ โปรดยกโทษให้ฉันด้วย แต่ขออธิบายให้ชัดเจนกว่านี้
Rõ hơn cho chúng tôi tìm hiểu thêm về vấn đề này.
เพื่อที่เราจะได้เข้าใจ มากขึ้นเกี่ยวกับปัญหานี้
Xin cảm ơn Ngài.
ขอบคุณ เราจะวิ่งไป
Đâu chạy ra khỏi thế gian này, hiểu chưa?
ที่ไหน จาก โลกนี้เข้าใจ
Khi con người chúng ta đến với thế giới này hai bàn tay trắng,
ไหม เรา มาสู่โลกนี้ด้วยมือเปล่า เมื่อเราจากไป
khi mà chúng ta đi rồi cũng đều
เราก็จะไปมือเปล่าเช่น
tay,
กัน
hiểu chưa? Chỉ là một vật chất thôi,
มันเป็นเพียง วัตถุสิ่งของ
không có gì mà
ทำไมฉันต้องกังวลเรื่องนี้ด้วย
phải gì phải lo lắng nó, hiểu chưa? Lòng tham của
ทุกคนมีความโลภ
ai ai cũng đều có cả.
อย่า กังวลเลย
Đừng quan tâm đến ai,
เกี่ยวกับใคร ก็ตามเกี่ยว
cứ chuyện gì xảy đến cho một
กับอะไรก็ตาม เกิดขึ้นกับชีวิต
cuộc sống của một con người,
ของใครก็ตาม เข้าใจไหม
hiểu chưa?
เราจะหนีไปไหน
Chạy đi đâu ra khỏi cái tam giới này,
ได้จากสามโลกนี้ เ ราจะหนีไปไหน
chạy đi đâu ra khỏi cái lương tâm,
ได้จากจิตสำนึกของเรา
hiểu chưa?
ปล่อยให้ มันเป็นไป
Thôi cứ để tự nhiên nó vậy.
โอเคไหม
Ok, cảm ơn quý vị quan tâm.
ขอบคุณ สำหรับความกังวลของคุณ
<laughs> Không có gì mà giải thích cho quý vị.
ไม่มีอะไรจะอธิบายให้คุณฟัง สำหรับฉันไม่มีอะไรเลย
Đối với ta không có gì cả.
และบางคนถามฉัน
And
ด้วยว่า
some people even ask
ทำไม ฉันถึงทำอย่างนั้น ฉันพูดว่า
I said, I never did anything.
ฉันไม่เคยทำอะไรเลย
I never
ฉันไม่เคยประกาศว่าฉันมีผู้สืบทอด
announced that I have a successor. I never announced that I
ฉันไม่ เคย ประกาศว่าฉันจะ เลิกทำงานของฉันนี่ไม่ใช่งานที่คุณ
quit my job. This is not a job
สามารถเกษียณได้
that you can retire from. I wish I could.
ฉันหวัง ว่าฉันจะทำได้
I wish I could retire.
ฉันหวังว่าฉันจะเกษียณได้ ฉันจะได้ไม่ต้องทานข้าว
Then I would not have to eat in front of my work.
ตรง หน้างานของฉัน
I would not have to run in the house because
ฉันจะ ได้ไม่ต้องวิ่งเข้าไปใน บ้านเพราะเวลาของฉันน้อย มาก
my time is so short that I have to save so much time.
จนฉันต้องประหยัดเวลามาก ฉันทำสองสามงานในเวลาเดียวกัน
I do a couple of jobs at the same time. Yeah. I don't have time even sometimes I'm extra hungry after small little lunch.
ฉันไม่มีเวลาแม้ว่าบาง ครั้งฉันก็ หิวเป็นพิเศษ หลังอาหารกลางวันมื้อเล็กๆและฉันก็ไม่มีเวลา
And I don't have time to even eat, even if I want to.
ทาน แม้ว่า ฉันอยากจะทานก็ตาม เพราะมี งานภายในให้
Because there is inside work for me to do.
ฉันทำ
There's meditation.
มีการนั่งสมาธิ
There are
มีคนร้องขอ ความช่วยเหลือทุกหนแห่งในโลก
people calling for help everywhere in the world. Not to talk about in hell or on other planets in the universe.
ไม่ต้องพูด ถึงในนรก หรือบนดาวเคราะห์ ดวงอื่นๆในจักรวาล ฉันเป็นผู้หญิงที่
I'm quite a busy woman.
ค่อนข้างยุ่ง
<laughs>
แม้ว่าฉันจะบอกคุณอย่างนั้น เพื่อให้คุณรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างยุ่ง ฉันทานข้าวขณะกำลังทำงาน ฉันมีทิชชู่เปียกอยู่ข้างๆ เพื่อเวลาที่ฉันทานข้าว ถ้าฉันต้องการเขียนอะไร แก้ไขอะไร แก้ไขอะไรในคอมพิวเตอร์ของฉัน
My computer, I have to wipe my
ฉันต้องเช็ดมือ แล้วแตะเมาส์
I touch the mouse
แล้วก็แตะคีย์บอร์ด
keyboard.
และไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันก็เกือบจะวิ่งอยู่แล้ว แต่มันก็ดี ฉันกำลังปลอบใจตัวเองว่ามันเหมือนกับการออกกำลังกายในห้องที่เปิดหน้าต่างบานเล็กๆไว้
Window open. Yeah.
หน้าต่างบางบานเปิดได้ไม่กว้าง ดังนั้นอะไรก็ตามที่ฉันมี คือสิ่งที่ฉันมี มีที่น้อยมากสำหรับทุกสิ่งในนี้ และถ้าคุณเดินเข้าไปในห้องของฉัน คุณก็ต้องซิกแซก เพราะมันไม่ใช่ห้องที่ใหญ่โตและตกแต่งสวยงาม
Decorated room
หรืออะไรเลย